จัดไปอีกแล้วครับหนึ่งตัว
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอ ขนาดเสียงเสียบหูขนาดนั้นผมยังไม่พอไม่ไปยืมของลูกน้องไปใส่ออกงาน meeting ก่อนนะ
นี่อะไรก็ซื้อแล้วไงเขาไม่อยากไปยืมไง
ใช่ไหม
เขาซื้อดีสบายใจกว่า
สี่ตอนนี้สี่ปากลั่นลั่น
สีปากแบบลั่นๆเลย
เยอะเฮ้ยตอนหินเจียเนี่ยผมอยู่ในของ
โอ้ย
ใบตัดหรือใบหินเจียใบเจียใบนั่นน่ะมาได้ไปเจียแล้ว
ไปซื้อ ไปซื้อเบียร์มาดิ
คมดอกเหรอ จะรับคมไหมเหรอ
นะ
อุ้ยอะไรแต่กับตูดผมเนี่ย โอ้
ลูกบอกให้เกินเราเราเอวดีไง
ย
เอลดีโอ้ย
เออ
จุกเลยอะเนี่ยถ้าใครโดนเนี่ย ติดเหลือง
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเล่นเปลี่ยนเล่น
ถึงก็จุกอะ
ชอบเล่น
แรงอัดดีเนาะ
ได้ของเจ๊ไปดู
แรงแรงอัดดี
เดี๋ยวคืนนี้ไปลองกับผู้สาวก่อน
แรงอัดดี นี่มันผมล่อไว้ตัวดีละ
เผื่อไป ไปมึงบีบสามชาไม่เป็น
เดี๋ยวบีบให้เองอะโถ
ตาย ไปบีบที่งานเลยหน้าศาล
เดี๋ยวบีบให้ดูโถตำรวจจะไปกลัวที่ไหน
บีบดังไง
แม่ไม่ตัดหูอี้วิ่งเลย
ไปไหน มานี่ก่อน มาคุยกับผมก่อนมา
แจ็บโว้ย
เอาลูกไปไหนอ่ะ อ้าปาก
โอ้ยหูอื้อเลยนั่งคุยธุระ
เนี่ย จับตูดผมดีนะ
หู
จับตูดผมดีนะเป็นไง มา โอ้โหเออเดินมาก็จับตูด เดินมาก็จับตูด โดนไปสองปัง
หนักจริง
ไอ้นี่แค่สองปากนะถ้าสี่ปากอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้
อันนี้อันนี้แพ้เลยนะ แพ้นะเนี่ย
ทิ้งเลยอะพอพอ
พอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
ดังไหม
ไม่พอมันก็จับอีก
โอ้ยยังสีรู้เรื่องเนี่ยเนี่ย
ไม่ตกใจแต่มันเข้าเข้าปุ๊บแบบนะลมวิ่งเข้าปุ๊บเลยหูอะ
งี้ แล้วมีงี้อ้าวเสียต้นปั่นหูแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
ไม่ใช่บัตร
อืม
นิ้งเลยอ่ะ ท่าน ท่านเจาะท่านเอาเตรไปเทียบยัง
เออ
อะไร
ท่านเอาเอาสวัสดไปเจาะ ท่านเอาเตรไปเทียบยัง
ไปเทียบทำไมรุ่นนี้แล้ว
อ่าอ่า
อ่า
โอ้
อ่า
ดูใส่ดูนู้นเลย
มามาใจมาใจมา
เอาเอาแต่ไปเอาเอาไปกลับไปถอดถอดไอ้นี่ด้วย
พอทำไมอ่ะ
ถอดถอดหมดเลยถอดออก
ก็ผมจะเอาอ่ะ
หูเวอร์ไอ้เหี้ยแดงนี่มัน
เดี๋ยวจะเดินสายไฟไว้ให้แบตเตอรี่อยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหมใช่ไหมพี่ต้น
แก้วหู
นั่นแหละ
ก็นี่ไงแบตเตอรี่เนี่ย นี่แหละ
อันเนี้ยอันเนี้ย
เอาแล้วเวลาเปิดเอาแบตเตอรี่เอายังไง
ฮะ
มุด
เฮ้ยนี่มันแจ๊
สายไฟ
ไปไฟหรือว่าไง
คู่เลยนะครับไม่ค่อยเลยเหรอคู่เลยเหรอ
เป๊ะไหมนั่นน่ะ
อ้าว
ใช้อะไรวัดเร็วจังวะ
ใครดูด้วยใครนี่
สายไฟใช้ยาวไหมต่อจากตัวเดิมอะยาวไหม
ไม่ยาว
ประมาณคืบหนึ่งสองคืบได้ไหม
ประมาณ
สองได้ไหม
ประมาณนั้น
มันก็ยังไม่ตัดนี่
โจ๊กลองเบอร์สิบพร้อมตัวเมียโจ๊ก
กี่ตัว
จะใส่สิบตัวเหรอ
อื้อหือเอาไปเอาที่สบายใจแล้ว
นิดนึง ได้ยังยาว ยัง เนี่ยกระป๋องน็อตมึงอยู่เนี่ย <laughs> นะกระป๋องน็อตอยู่เนี่ย
ต้องหานะดูได้ไหม
เจ๊
เอ้ยไอ้ไอ้ power ไอ้ตัวชาร์จเอาลงจากรถไหมอ่ะ
ตรงนี้ไม่เห็นเหรอ เออ ยังไม่เห็นเลยนะ
ทำอะไร
เปิดเพลงก่อน
จะเปิดเพลงทำไม ผมจะถ่ายคลิปได้นี่
อ่าติดลิขสิทธิ์
เออ
เออเดี๋ยวหายดีกว่า
โดนรอบมาแล้วไง
เดี๋ยวเปิดจัด
ไหนลองบีบแต่ดูดิ
ฮะ
ดังไหม
ข้าง เฮ้ย พอเถอะ ข้างหูเลย
ปวดหัว
ตกหูตกหัวหูอื้อ
พออันนี้แค่สองปาก
สามชาสามชา
พอเถอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีบดู เดี๋ยวปิดลมแล้ว ดูไอ้นั้นก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูไฟมันติดไหม
อ่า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 เอาเอาหูยิงด้วยสามชาสามชาขึ้นไป
ไม่ปิดลมแล้วปิดลมแล้ว ติดไหมไอไออันใหม่นะ
โอเค โอเค
สีเขียวไหม
โอเค สีแดง
อ้าว ไฟแดงก็ต้องจอดเลยดิ
อ้าว
เอ๊ะไอ้แดงก็จอดไง มันเขียวแดงเนี่ย
อ้าว
ก็มันเขียวแดง จะจอดยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเขียวแดงอ่ะ
โอเค โอเค อยู่ตรงกลางสี่แยกนี่แหละติดยางข้างในจะได้เก็บดานลงก็เหลือแค่ตรงนี้แหละ ติดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมจะได้เก็บเลย
โอเคเสือข้างนอกไว้หน่อยนะ
ก็นี่ไง ให้มันห้อยอย่างนี้เลยไง เนี่ย
อ๋อ
มือถึงไหม มือท่านถึงตรงนี้ไหม
โอ้โห ดูดิ
มามาไปแล้วเลย
อยากลั่นเหรอ
ไปแหมไปสนามมึงบีบเป็นวะเนี่ย
ฮะ
ไม่เป็นนะบีบให้ดู
เอาแกไปเลยอะหลงแกไปด้วยนะ
เอาได้ เดี๋ยวไปกับผมก็ได้
บีบจังหวะไหน
ฮะ
โดนกันทุกแฉกจริงๆแต่ละคนเลย
บีบจังหวะไหน
บีบจังหวะไหนอะเหรออืมไม่เอาผม
บีบให้เป็นนะ
ผมไปฟังอะโถ
เนี่ยมาบีบเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอ่ะ
ไม่เอา
อ้าว
มันมันประมาท
ประมาทหรือประมาท
เอาใส่สายลมแล้วก็ไม่ติด
เอาไฟเผา
เพราะไม่ได้ต่อ
อืมน่าไว้ใจนะไว้ใจนะแต่คนเนี้ย
ว่ามีมีอะไรไว้ใจได้เหรอไว้ใจอะไรมันทั้งอย่าง
โถอย่างเงี้ยนะยอมอย่างเดียวนิ้วสะกิดปุ๊บเรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
อ้าวลองดูไหม
นิ้วสะกิดเลย
แม่สายเขาในสายแดงแรงแรงเยอะจริงๆสายแดงโคตรเด็ดอะเด่นอยู่สายเดียวด้วยนะ
สายตูด
สายแดง
ก็ซื้อกระดูกงูมาใช้
กระดูกงู
เอากระดูกกดไม่ได้เหรอ
เราหุ้มไง
ยังไงก็รู้ ยังไงก็รู้ ยังไงก็โดนไม่ต้องกลัวหรอก
เราดูสองปะตีตีปากด้วย
โอ้โหห่วย
การหน้าเลย
รถมันเหนื่อย
อารมณ์ไม่เป็นไรอะมาเถอะ
ทำไมแป้นแต่อ่อนจังอะ
คันนี้อ่อนคันนู้นแข็ง
ทำยังไงถึงให้แข็งเจ๊
ฮะ
เออ
ปั่นไงปั่น
หายแล้ว
ไปแล้ว
เอาโอเคโดมาดิ
แป้นแต่มันอ่อน
อ่า
อืมทำไงถึงจะแข็งอ่ะ
ปั่นให้มันแข็ง
ต้องใช้อะไรครับ
ปั่นไม่แข็งนะครับ ต้องถามเจ๊น้อยครับ
ใช่
แข็งแน่นอน
ถามเจ๊น้อยมีอะไรเด็ด
มี
นี่
เขาเรียกอะไรนะเจ๊
โอเคโด
โอเคโด
ใช่ แข็งอึดทนนาน
นี่แก้ว
คืนนี้ไปลองนะ
ลองลองทีนี้ต้องลองรีวิวให้ด้วย
ลองไหม
ลองดิ
เดี๋ยวต้อง
ลงคลิปไปด้วย
หาเด็กให้ผมด้วยนะ
ใช่
ๆนั่น
ดีๆยังไงโดนเลย
เอาทำไมอ่ะ
ไปทำไม
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ
อย่าเอาเบาๆนะเว้ย
ตอนแรก
ไม่รู้แล้วให้เขาถ่ายเสร็จก่อน
อะไร อ่า วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบหนึ่ง อันนี้นาฬิกาผมวันที่สามอ่ะ
วายตายแล้ว
ว้ายตายแล้ว จะเอารถคันนี้ไปประกวดนะครับ วันที่สิบ
แล้วผมต้องไปด้วยป่ะ
ยี่สิบเอ็ด
วันวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์
ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์เท่าไหร่
ไปดิ
ยี่สามอ่ะ
ยี่สิบสาม
สาม
ยี่สิบสาม
เจอกันแน่นอนครับที่ไหนครับ
ครับ หน้าศาล
ชลบุรี
หน้าศาล
สารากลางสนามฟุตบอล
สารกลาง
สารกลางอุบล โอ้ชลบุรีครับ
ชลบุรี โธ
โอ่เคครับ
บอกตรงเลย
โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ใครสนใจของแข็ง
แข็งใหญ่ยาวอึดทนนาน
แข็งยาวๆอึดทนนานนะครับ
ยี่สามนี้เจอกัน
โอเคโดค่ะ จัดให้
ทักมาหาในเฟซ
นิชนันเดโคบุตร
นี่นะครับ จดเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เจอกันคลิปต่อไป
บ๊ายบาย